แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง หาผลคูณ ข้อหนึ่ง สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คูณสาม วิธีทำตัวตั้ง สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คูณด้วย สาม นำสามคูณเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทดสอง ต่อไปนำสามคูณสองเป็นหก ทดอีกสอง หกแล้ว เจ็ด แปด ใส่แปดเลย ต่อไปนำสามคูณสามเป็น เก้า ต่อไปนำสามคูณสามเป็น เก้า ได้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ตอบ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อสอง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คูณแปด วิธีทำตัวตั้ง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวคูณ แปด นำแปด คูณหก เป็น สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สี่ ต่อไปนำแปด คูณห้า เป็น สี่สิบ ทดอีกสี่ สี่สิบแล้ว สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทดสี่ ต่อไป แปด คูณหนึ่ง เป็น แปด ทดอีกสี่ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ต่อไป แปด คูณสอง เป็น สิบหก ทดอีกหนึ่ง เป็น สิบเจ็ด ข้อสองได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด ตอบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบแปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ